เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับยังออกมาชื่นชมหลังจากจบเกมนะครับบอกว่าอังเดรโอนานั้นเล่นเหมือนเป็นกองกลางตัว holding เลยครับถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ holding จริงๆแล้วก็เราอาจจะมีปัญหามากกว่านี้การที่มีเขาในสนามมันทำให้เกมของเรายากมากๆครับโอนาน่าทำให้การ pressing สูงเป็นเรื่องยากมากเพราะคุณไม่สามารถกดดันผู้รักษาประตูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการครองบอลได้เขาคือผู้รักษาประตูที่สามารถอ่านเกมเปิดเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเขารู้ว่าเพื่อนร่วมทีมยืนอยู่ตรงไหนนั่นคือบทสรุปคำชื่นชมจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเหมือนเป็นการติ๊กถูกเหมือนกันนะครับว่าเราได้เจอนายทวารที่ใช้เท้าได้ดีที่สุดคนหนึ่ง ในโลกหนังยุคปัจจุบันนี้ครับ สอบผ่านจากการประเมินของเป๊ป
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับผมจิตรกร เสียงเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับตอนนี้ยอด Subscribe ของเรานั้นทะลุ 700,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะครับก็ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีช่องทางในการสนับสนุนก็คือฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์ในตำแหน่งของผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ น่าจะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากที่ดาบิด เด เคอานั้นหมดสัญญาและทางสโมสรนั้นประกาศปล่อยตัวแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยครับกระแสเกี่ยวกับอังเดรโอนาน่ามันก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นซึ่งสถานการณ์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหลังจากนี้การเจรจาขั้นสุดท้ายรวมถึง การเซ็นสัญญาเป็นทางการก็อาจจะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าตกเป็นข่าวกันอยู่ยาวนานพอสมควรนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คืออังเดรโอนาคือผู้รักษาประตูในสเปคของErikTenHagครับเคยร่วมงานกันตอนที่ทำงานอยู่ที่อายักซ์อัมสเตอร์ดัมครับแล้วก็ถูกยกย่องว่าเป็นนายทวารยุคใหม่ที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีมากๆนั่นคือสิ่งที่เทนฮากอยากได้ครับแต่ชีวิตเขาน่าสนใจมากๆครับนายทวารชาวแคเมรูนมีช่วงขึ้นลงเคยถูกแบนนะครับเกือบปีแต่กลับมาได้แล้วเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูยุคใหม่ที่ถูกยกย่องในเรื่องดังกล่าวครับวันนี้พาไป รู้จักเขากันมากขึ้นหน่อยครับจากนายทวารชาวเคเมรูนครับกลายมาเป็นผู้รักษาประตูในลีกท็อปของยุโรปที่เล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ดีแบบนี้เขาทำได้อย่างไรติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับผมพาไปที่ชานเมืองยาอุนเด้ครับเมืองหลวงของแคเมรูนจริงๆนะครับอังเดรโอนาเติบโตขึ้นมาคล้ายๆกับชีวิตของนักเตะชาวแอฟริกันหลายๆคนนั่นแหละครับเต็มไปด้วยความแร้นแค้นยากจนนะฮะโอกาสน้อยนะครับแต่ก็มีฟุตบอลเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งนำทางเขาหลงไหลเล่นฟุตบอลอยู่เรื่อยๆต่อให้สิ่งแวดล้อมอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะครับสนามก็เต็มไปด้วยดินลูกรังอะไรก็ว่ากันไปแต่โอกาสมาถึงครับเพราะฝีเท้าของเขานั้นไปเข้าตา มูลนิธิของซามูเอล เอโต้เขาอย่างจังครับสำหรับมูลนิธินี้นะครับถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยซามูเอล เอโต้ครับหลังจากเลิกเล่นครับเอโต้ก็มาจัดตั้งมูลนิธิตรงนี้ครับแล้วก็คอยช่วยเหลือ support บรรดาเด็กๆในท้องถิ่นของแคเมรูนตั้งแต่เรื่องของทางการแพทย์ครับดูแลรักษาเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินทุนการศึกษาและรวมไปถึงการเปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลให้กับเด็กๆชาวแคเมรูนด้วยนั่นก็คือซามูเอล เอโต้ Football Academy หน่วยงานนี้แหละครับที่อังเดร โอนานั้นเข้าไปได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมแม้ว่าจะต้อง ย้ายมาต่างบ้านต่างเมืองก็ตามแต่ในวัยเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องยากครับแต่ว่ามันต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวความอดทนการปรับตัวแต่สิ่งที่มันช่วยได้ก็คือในศูนย์ฝึก Academy ของซามูเอล เอโต้เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบเต็มสูบครับเด็กๆได้รับการ support อย่างยอดเยี่ยมมากอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีครบถ้วนหมดเพียงพอที่จะผลักดันให้บรรดาเด็กผู้ไร้โอกาสในแคเมรูนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะได้มีการฝึกซ้อมที่ดีขึ้นจนถึงอายุ14 ปีครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเมื่อบาร์เซโลนานะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรหลักของซามูเอล เอโต้ Football Academy เพราะเคยเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของเอโต้นั่นแหละครับได้เห็นแววได้เห็นพรสวรรค์จากโอนาน่าจึงติดต่อดึงไปร่วมทีมครับในชุดเยาวชนและแน่นอนครับว่าโอนาน่านั้นคว้าโอกาสไว้ทันทีเลยครับแล้วเขาก็ล่าฝันบนแผ่นดินยุโรปครั้งแรกณเวลาตรงนั้นครับอเดรส กาเซส มุนเดสนะครับเป็นคู่แข่งโดยตรงแล้วกันเพราะว่าอยู่ในชุดเยาวชนของบาร์ซ่าด้วยกันในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกันมุนเดสเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า โอนาน่านี่จริงๆแล้วเป็นคนตลกนะครับเป็นคน friendly มากอัธยาศัยดีเราเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างก็คือเวลาอยู่ในโหมดของการแข่งขันครับเวลาอยู่ในช่วงเวลาของการฝึกซ้อมหรือพัฒนาตัวเองครับอังเดร โอนาจะเปลี่ยนกลายเป็นปีศาจร้ายทันทีเขาดูแข็งแกร่งเขาดูมุ่งมั่นพยายามแทบจะไม่มีรอยยิ้มออกมานั่นคือจุดแข็งครับที่ทำให้โอนาน่านั้นพัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับถ้าเรามองถึงเรื่องรายละเอียดครับศูนย์ฝึกลามาเซียมันคือสถาบันที่ปั้นบรรดานักเตะเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายและเต็มไปด้วยระบบแบบแผนที่มันชัดเจนครับหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการเล่นครับเล่นบอลบนพื้นถ้าในยุคในช่วงเวลาที่โอนาน่ามานะครับมันก็เป็นช่วงที่คาบเกี่ยวของการขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ติกิตะกะมาแล้วครับต่อบอล สั้นอย่างแม่นยำเกาะกลุ่มกัน เคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่เว้นแม้กระทั่งตำแหน่งของผู้รักษาประตูถ้าเราจะหาเหตุผลจากจุดเริ่มต้นนะครับว่าทำไมโอนาน่านั้นเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีเขามาจากผลผลิตของศูนย์ฝึกลามาเซียนี่แหละครับซึ่งคุณต้องใช้เท้าให้ดีไม่แพ้ผู้เล่นตำแหน่ง outfield ให้ได้มุนเดสเล่าต่อนะครับว่าตอนนั้นครับที่ศูนย์ฝึกลามาเซียของเรานะครับมันจะมีเกมอยู่เกมหนึ่งครับเรียกว่า Positional Game มันคล้ายๆกับลิงชิงบอลของบ้านเรานั่นแหละครับ ทีมหนึ่งก็จะมีประมาณสัก 5-6 คนส่งบอลหากันในพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่กว้างมากนัก และผู้เล่นอีกคนก็จะยืนอยู่ตรงกลางสี่เหลี่ยมครับ คอยรับบอลตรงกลางแล้วก็จ่ายบอลให้กับเพื่อนที่อยู่รอบด้าน โดยมีคู่แข่งนั้นประกบติดอยู่ทั้งหมด ไม่ง่ายเลยครับ กับพื้นที่แคบๆตรงนั้นครับ ที่คุณต้องรับบอลและส่งบอลอย่างแม่นยำมุนเดสเล่าต่อครับบอกว่ามันจะเต็มไปด้วยความกดดัน การบีบพื้นที่ การขยับตัวเข้าหาช่องว่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดประมวลผลให้มันเกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้น รับเสร็จจ่ายบอลทันทีครับ เพื่อความแม่นยำและต้องขยับหาพื้นที่ไปด้วย เพื่อหาช่องให้กับเพื่อนนั้นจ่ายบอลคืนกลับมา และเมื่อถึงเวลาการฝึกซ้อมแบบนี้นะครับ Positional Games ผู้รักษาประตูก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งนั้นด้วยครับ นั่นหมายความว่าคนที่เป็นนายทวารก็ต้องฝึกซ้อมในแบบเดียวกับนักเตะ outfield คุณต้องใช้เท้าให้ดี แน่นอนว่าเรารู้จักวัฒนธรรมการเล่นแบบนี้ มันอยู่ในความคิดของเราเสมอ เพราะมันจะช่วยให้เรานั้นออกบอลด้วยเท้าได้ดีครับ ซึ่งถ้าคุณร่วมเล่นในเกมนี้มันหมายความว่าคุณไม่สามารถแค่เตะบอลสาดออกไปหรือเตะมั่วๆได้ ไม่งั้นคุณก็เสียบอลให้กับฝั่งตรงข้าม รับบอลและจ่ายระยะสั้นพื้นที่แคบให้แม่นยำซึ่งโอนาน่าครับในตำแหน่งของผู้รักษาประตูก็ถูกฝึกมาแบบเดียวกันแบบนั้นครับ การเติบโตดำเนินหน้าไปเรื่อยครับ อย่างไรก็ตามครับ มันมี อุปสรรคก้อนใหญ่เกิดขึ้นครับ ในตอนที่เขาโดนโทษแบนห้ามลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการของชุด U18 บาร์เซโลนาครับ เหตุผลก็คือขัดกับกฎการลงทะเบียนของฟีฟ่าครับ เนื่องจากเวลานั้นเนี่ยโอนาน่าอายุยังไม่ถึง 18 ปี และไม่ใช่พลเมืองของสหภาพยุโรปครับ มันจึงทำให้ต้องมีการผ่องถ่ายครับ ปล่อยให้นายทวารดาวรุ่งชาวแคเมรูนคนนี้เนี่ยไปเล่นอยู่กับทีมท้องถิ่นก่อน เพื่อให้ถึงเกณฑ์อายุครบ 18 ปีนะครับ ก่อนที่จะกลับมาได้ และคราวนี้ก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลยครับ เขาลงเล่นในชุด U19 ให้กับบาร์เซโลนาครับทำงานได้ดีครับ โดยเฉพาะใน UEFA Youth League นะฮะ เพียงแต่ว่าอยู่กับบาร์ซ่าได้แค่ปีเดียวเท่านั้นครับ เพราะเมื่อมองถึงอนาคตแล้วนะครับ โอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ มันก็ยากเหลือเกินครับ นายด่านมือหนึ่งที่ขวางอยู่ก็คือมาร์คอังเดร แตร์สเตเกนครับ ที่ยังยืนยงคงกระพันจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ หรือในทีมชุด B ในทีมสำรองก็ยังมีการขับเคี่ยวกับตำแหน่งของผู้รักษาประตูแบบนี้หลายคนครับทำให้ช่วงต้นปี 2015 ครับ มีข้อเสนอมาจากอายักซ์อัมสเตอร์ดัม โอนาน่าจึงตัดสินใจรับเอาไว้ครับ และก็ย้ายไปอยู่กับทีมดังแห่งเนเธอร์แลนด์ครับทว่าด้วยทักษะด้วยฝีเท้านะครับ เขาอาจจะมีของอยู่พอสมควร แต่การปรับตัวเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ ตอนอยู่ที่บาร์เซโลนานะฮะ สภาพอากาศโดยรวมครับ โอเคครับ อาจจะมีช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพอากาศที่อยู่สบายๆนะครับ มีแสงแดดมีสายลม แต่พอย้ายมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ครับ โอนาน่าบอกโคตรหนาวเลยครับ ถึงขั้นว่าต้องออกไปซื้อรองเท้ากันหิมะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในตอนที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนา หรือวิธีวัฒนธรรมในการฝึกซ้อม ถ้าเป็นที่สเปนนะครับ ถ้ามี พายุมีหิมะอะไรเข้ามาเนี่ยการฝึกซ้อมก็จะถูกยกเลิกโดยปริยายแต่กับที่อัมสเตอร์ดัมครับคนละเรื่องกันครับวันหนึ่งเขาลุกขึ้นมาเห็นหิมะตกโอ้ลมพายุมากเขาก็เตรียมตัวได้นอนต่ออยากจะซุกอยู่ในแต่ผ้าห่มแต่ปรากฏว่า มีเสียงโทรศัพท์มาจากหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของสโมสรครับ ถามเลยครับเฮ้ยอังเดรอยู่ไหนแล้วออกมาได้แล้ว มาซ้อมตามเวลาได้แล้วลืมบาร์เซโลนาซะลืมแสงแดดไปได้เลยวันนี้คุณต้องมาซ้อมเจ้าตัวบอกโอ้แทบช็อกเหมือนกันครับต้องปรับตัวแบบนั้นนะครับช่วงแรกๆก็รู้สึกยากหน่อยมันจะเป็นไปได้ไหมจะทำผลงานได้ดีกับอายักซ์จริงหรือเปล่าเราเป็นเพียงแค่ผู้รักษาประตูในระดับมือ3ด้วยซ้ำนะครับและต้องปรับตัวใหม่กับประเทศใหม่และค่อนข้างรู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงแรกๆผมไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาดัชได้เลยแล้วก็ไม่มีใครพูดภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาสเปนได้เลยเช่นกันซึ่งมันทำให้การสื่อสารนั้นยากลำบากมากๆครับแต่เขายังสู้ต่อครับเขามั่นใจว่าผลงานในสนามซ้อมของเขานั้นดีเพียงพอบุคลิกชัดเจนมีความมุ่งมั่นและเขาก็จะพยายามพิสูจน์ให้เห็นครับว่าเขามีดีจริงๆต่อให้มันจะยากลำบากนะครับแต่เขายังคงเดินหน้าต่อไป อเรโอนาบอกว่ามีคำขวัญอยู่คำนึงครับที่เขาชื่นชอบมากมันแปลเป็นไทยบอกว่าถ้าคุณอยากจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอย่างจริงจังถนนไม่มีวันเป็นเส้นตรงครับมันจะต้องเจอทางเลี้ยวคดเคี้ยวเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรไปเรื่อยแต่นั่นคือเส้นทางที่คุณต้องผ่านไปให้ได้โอนาน่าเริ่มต้นในทีมชุด B ก่อนครับซึ่งเล่นอยู่ในลีกรองของเนเธอร์แลนด์ค่อยๆเก็บเลเวลไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างผลงานจนถึงปี 2016 ครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยสเปอร์ซิลิเซนครับในวันมือหนึ่งของทีมนั้นย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาณเวลานั้นนะครับปีเตอร์บอสครับก็ผลักดันให้โอนาน่านั้นขึ้นสู่ตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งทันทีครับด้วยอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นและด้วยพื้นฐานการเล่นครับที่เติบโตมากับบาร์เซโลนาจึงไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ครับที่เขาจะปรับตัวให้เข้าระบบการเล่นฟุตบอลแบบของอายักซ์อัมสเตอร์ดัมที่เน้นในการเล่นบนพื้นเหมือนกันออกบอลเร็วแม่นยำเหมือนกัน Total Football เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรทั้งสองนี้นะครับจุดเริ่มต้นอาจจะมาจากคนคนเดียวครับก็คือโยฮัน ครอยฟ์วางรากฐานการเล่นฟุตบอลบนพื้น Total Football ให้กับเนเธอร์แลนด์ให้กับอายักซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็ใช้วิธีการเดียวกันนั่นแหละครับเป็นการปลูกฝังให้กับสโมสรดังแห่งสเปนซึ่งโอนาน่าผ่านกระบวนการทั้งสองสโมสรครับและทำให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในการใช้เท้าเล่นฟุตบอลได้ดีมากๆหลังจากพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นมือหนึ่งให้กับอายักซ์นะครับเขาคว้าโอกาสไว้ทันทีแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่พอสมควรครับแต่หนึ่งใน key man สำคัญที่เข้ามาช่วยเหลือโอนาน่าในช่วงนั้นนะครับก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับฟานเดอร์ซาณเวลานั้นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสโมสรนะครับและทุกคนก็รู้ครับว่าฟานเดอร์ซานั้นเป็นอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำอยู่เรื่อยๆครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาลงมาซ้อมกับเราในช่วง pre-season ด้วยหากวันไหนมันมีเกมที่ บรรดาเหล่าตำนานเนี่ยลงสนามด้วย มันยิ่งเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะตัวผมก็คือโอนาน่านะครับจะได้เห็นวิธีการเล่นของเอวิน ฟานเดอร์ซาร์จริงๆต่อให้อายุมากแล้วครับแต่แนวความคิดกระบวนการการยืนตำแหน่ง ทุกอย่างยังเอามาปรับใช้ได้ดีอยู่เลยครับหลังจากนั้นครับเขาก็ค่อยๆได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับภายใต้การนำทีมของErikTenHag อายักซ์สร้างผลงานบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกได้ดีมากๆครับ ซึ่งโอนาน่าก็เป็นหนึ่งใน key man สำคัญโดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์นะครับผ่านด่านทั้งเรอัลมาดริดผ่านด่านทั้งยูเวนตุสจนถึงรอบรองชนะเลิศครับน่าเสียดายครับมาเจอวันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้น พลิกนรกโกงความตายประตูชัยของลูคัสมูราเกิดขึ้นในช่วงแทบจะวินาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บมันกลายเป็นฝันร้ายไปเลยครับซึ่งณเวลานั้นโอนาบอกว่าเจ็บปวดมากๆแต่พอเวลาผ่านไปเขาหันกลับไปมองครับ มันเป็นปีที่อายักซ์สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆและถูกชื่นชมมาจนถึงทุกวันนี้พอสุดท้ายแล้วต่อให้ผิดหวังในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับแต่เวทีภายในประเทศครับอายักซ์ก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฟุตบอลถ้วยได้สำเร็จนอกจากนี้อังเดรโอนายังติดทีมยอดเยี่ยมของลีกดัชในปีนั้นอีกด้วยครับสถานการณ์ก็ดำเนินต่อไปครับเขากลายเป็นเบอร์หนึ่งกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งผู้รักษาประตูจนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆเลยครับกุมภาพันธ์ 2021 เส้นทางที่กำลังสดใสชะงักลงดื้อๆเลยครับเพราะโอนาน่านั้นถูกยูเอฟ่าสั่งลงโทษแบนเป็นเวลา1ปีครับเนื่องจากตรวจพบสารฟิโรซิไมด์ซึ่งเป็นสารต้องห้ามในปัสสาวะและทางโอนาน่านั้นให้เหตุผลว่าเขากินยาผิดขวดครับโดยเผลอไปกินยาของภรรยาแทนเหตุการณ์ดังกล่าวครับทางต้นสังกัดอย่างอายักซ์ก็มีการยื่นอุทธรณ์ ไปยัง อนุญาโตตุลาการทางการกีฬาเพื่อให้พิจารณาคดีอีกครั้งสุดท้ายยูฟ่าลดโทษครับเหลือ9เดือนเพียงแต่ว่าไอ้โทษดังกล่าวเนี่ยแหละครับมันก็หนักพอที่ทำให้เขาแทบจะไม่มีส่วนร่วมในช่วงปลายฤดูกาลและไม่มีสิทธิ์เข้าไปเฉลิมฉลองแชมป์ลีกกับเพื่อนร่วมทีมด้วยซ้ำการโดนแบนณเวลาตรงนั้นเนี่ยนะครับส่งผลกระทบอย่างมากครับโอนาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ของ The Players Tribune นะครับเขายอมรับว่าเจ็บปวดมากครับในปีนั้นเนี่ยอายักซ์ได้แชมป์เขาลงเล่นไปเกินกว่า 60% แต่วันได้แชมป์เนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปเฉลิมฉลองด้วยซ้ำเพราะโดนโทษแบนอยู่เพราะฉะนั้นหนทางแก้ไขก็คือต้องพยายามรักษาสภาพของตัวเองไว้ก่อนครับหาทีมงานโค้ชส่วนตัวมาลงฝึกซ้อมคนเดียวเท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากเรื่องของร่างกายแล้วมันจะเป็นเรื่องของจิตใจด้วยครับโอนาน่าถึงขั้นว่าต้องพึ่งโค้ชจิตวิทยานะครับเข้ามาพูดคุย แล้วก็มีโค้ชกายภาพนั้น เข้ามาดูแลในสภาพร่างกายอีกรอบหนึ่งเขายอมรับว่ามันหนักหน่วงมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูครับมันเป็นตำแหน่งเดียวที่มีโควต้าเดียวที่อยู่ในสนามนั่นหมายความว่าเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นระยะเวลานานๆครับโอกาสที่มันจะกลับมาอย่างทันท่วงที มันยากมากครับเลยเธอไปถึงเรื่องความเชื่อมั่นความมั่นใจในตัวเองและก็ภาพลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเขาเจ็บปวดมากครับตอนอยู่ที่เบลเยียมโดนตำรวจโบกเรียกตรวจเป็นเรื่องปกติขอดูบัตรประจำตัวพอเห็นชื่อเท่านั้นแหละครับอังเดร โอนาน่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญลงจากรถเลยครับแล้วก็ค้นรถแบบเหมือนมีสารต้องห้ามหรือมียาเสพติดอะไรประมาณนั้นโอนาน่าบอกโอ้ มันกลายเป็นภาพที่ถูกตัดสินไปครับว่าเขาโดบยาแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไปกันใหญ่ครับเป็นพวกขี้โกงเป็นพวกเล่นยาทั้งที่ในชีวิตจริงของเขาอะนะครับทุกคนใกล้ตัวจะรู้เลยครับว่าผมเป็นคนไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ไม่เคยแตะต้องยาเสพติดไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นนั่นคือช่วงที่เขาต้องปรับจูนครับการใช้ชีวิตเยียวยาตัวเองสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือพยายามหากิจกรรมเพิ่มเติมครับหนึ่งในนั้นก็คือการร่วมแคมเปญ Common Goal ครับของควนมาต้าที่จะแบ่งค่าเหนื่อย 1% เพื่อบริจาคเป็นการกุศลซึ่งตัวของโอนาน่าเองนะครับเข้าร่วมแคมเปญนี้ด้วยแล้วก็นำเงินไปช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาในบ้านเกิดที่แคเมรูน ประมาณว่ามันต้องหาทางออกในการช่วยเหลือคนอื่นครับเพื่อทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่ายังมีคุณค่าโอน่ายอมรับว่าเป็นปีที่เลวร้ายมากๆครับแต่ก็รู้ดีครับว่ามันยังมีกลุ่มคนอีกมากมายครับที่เจอเรื่องเลวร้ายกว่าตัวเขาเวลาผ่านพ้นไปครับ9เดือนพ้นโทษแบนเขากลับมาลงเฝ้าเสาให้กับอายักซ์อีกครั้งในปี 2022 ซึ่งในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับหลายคนดีใจครับที่ได้เห็นโอนาน่ากลับมาแต่การหยุดเล่นไปถึง9เดือนครับมันยากที่จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของตัวเองอย่างรวดเร็วเขาขาดหายจังหวะความเข้าใจหรือมีส่วนร่วมในเกมแข่งขันจริงๆมันทำอะไรก็ดูเก้ๆกังๆไปหมดครับหลายครั้งเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเช่นการออกมาเปิดบอลไปเข้าทางของคู่แข่งหรือออกมาสกัดบอลพลาดจนเสียประตูก็มีมันเป็นการกลับมาแล้ว ยังค้นหาตัวเองอยู่ครับจนจบซัมเมอร์ 2022 นั่นแหละครับถึงช่วงเวลาที่เขาหมดสัญญากับอายักซ์พอดีเขาเลยต้องการหาโอกาสแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองครับบางทีการออกเดินทางอีกครั้งอาจจะช่วยได้ครับจนได้ย้ายมาอยู่กับ InterMilan ด้วยสัญญา 5 ปีครับเหมือนการ reset ชีวิตกันใหม่ครับในเสื้อของทัพงูใหญ่ซึ่งฤดูกาลแรกนะฮะ 2022 ถึง 23 ครับที่เพิ่งจบลงไปเนี่ยแหละครับเขาก็กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกของอินเตอร์อย่างเข้มข้นมากๆช่วงแรกอาจจะสลับการเล่นกับซาเมียร์ฮันดาโนวิชครับในวันมือเก๋ากัปตันทีมของอินเตอร์แต่ทุกครั้งที่โอนาน่าได้โอกาสลงเล่นครับเขาเริ่มกลับมาเป็นคนเดิมครับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นเซฟสวยๆหลายครั้งรวมถึงคุณภาพเดิมๆที่เขาเคยออกมาเล่นฟุตบอลด้วยเท้าซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวเองครับแต่ในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาหลายคนอาจจำกันได้ดีอยู่ครับปรากฏว่าเขามีชื่อติดทีมชาตินะครับไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์แต่ด้วยวิธีการเล่นของเขานั่นแหละครับแคเมรูนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมแรก สวิสชนะไป 1-0 นะครับแต่ผลงานโดยรวมของโอนาน่านั้นถูกพูดถึงครับเขาออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษหรือออกมาเซตเกม นอกกรอบเขตโทษและทำให้ดีด้วยครับสถิติออกมาเนี่ยนะครับเขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่ออกมาสัมผัสบอลนอกกรอบเขตโทษได้ถึง 26 ครั้งในเกมนั้นครับมันกลายเป็นสถิติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเลยนะครับนับตั้งแต่มีการบันทึกสถิติครั้งแรกตั้งแต่ปี 1966 แต่สไตล์การเล่นตรงนั้นแหละครับที่ทำให้ริกูแบร์ซงครับเฮดโค้ชทีมชาติแคเมรูนรู้สึกไม่ happy เท่าไหร่มันดูสุ่มเสี่ยงเกินไปเขาอยากให้ผู้รักษาประตูนั้นมีความเสถียรมากกว่านี้หรือปักหลักอยู่ในกรอบเขตโทษหรืออย่างมากก็อาจจะอยู่ในหน้ากรอบเขตโทษแค่นั้นพอไม่ต้องออกมาแบบเยอะขนาดนั้นจนมีการถกเถียงกันหลังจากจบเกมครับแต่โอนาน่าก็ยืนยันครับว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนสไตล์การเล่นแน่ๆเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกมาตลอด 20 ปีในฐานะผู้รักษาประตูคือทุกวันนี้เนี่ยการเล่นเป็นนายทวารมันเปลี่ยนไปเยอะมากซึ่งตอนที่ผมยังเป็นผู้เล่นเยาวชนครับผมมักโดนบรรดาโค้ชห้ามนู่นห้ามนี่เยอะไปหมดแต่ดูปัจจุบันสิถ้ามีพื้นที่ว่างก็ออกมาเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้เลยคุณต้องมีส่วนร่วมเสมอหากมีพื้นที่ว่างและผมมองว่าผู้รักษาประตูยุคใหม่ควรใช้เท้าให้ดีไม่ตื่นตอนเจอสถานการณ์1ต่อ1กล้าได้กล้าเสียจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นง่ายรวมถึงเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างมั่นใจการที่ทีมมีผู้รักษาประตูแบบนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมสุดท้าย ความเห็นไม่ตรงกันครับโอนาน่าโดนตัดชื่อออกจากทีมชาติแคเมรูน ส่งตัวกลับบ้านทันทีครับหลังจากที่มีปากเสียงกับริโกแบร์ซงและไม่นานหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ประกาศอำลาทีมชาติอย่างไรก็ตามครับผลงานในสนาม กับระดับสโมสรโอนาน่ากลายเป็นว่ามั่นคงมากขึ้นครับโดยเฉพาะเข้าสู่ครึ่งซีซั่นหลังที่ผ่านมาเขาลงเล่นรวมทุกรายการนะครับกับ InterMilan 41 เกมครับเก็บคลีนชีทได้ 19 เกมครับและมีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 79% นะครับนี่คือตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับที่สำคัญครับในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากสุดก็คือนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก InterMilan เจอกับแมนซิตี้ครับใช่ครับผลสุดท้ายแล้วซิตี้ชนะคว้าแชมป์ได้แต่ในทางการเล่นของโอนานั้นได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากครับเขามีช็อตที่ถูกจดจำหลายครั้งครับการพาบอลเลี้ยงหนีเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ในกรอบเขตโทษตัวเองจ่ายบอลสั้นบอลยาวให้กับเพื่อนพาบอลขึ้นมานอกกรอบทั้งหมดนี้เล่นด้วยความเยือกเย็นไม่มีลนลานไม่มีสั่นแต่อย่างใดซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วผู้คนก็เห็นครับแม้กระทั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับกุนซือของแมนซิตี้ยังออกมาชื่นชมหลังจากจบเกมนะครับบอกว่าอังเดรโอนานั้นเล่นเหมือนเป็นกองกลางตัว holding เลยครับถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ holding จริงๆแล้วก็เราอาจจะมีปัญหามากกว่านี้การที่มีเขาในสนามมันทำให้เกมของเรายากมากๆครับผมคิดว่ามันคงง่ายขึ้นเล็กน้อยถ้าหากไม่มีผู้รักษาประตูคนนี้อยู่ในสนามโอนาน่าทำให้การ pressing สูงเป็นเรื่องยากมากเพราะคุณไม่สามารถกดดันผู้รักษาประตูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการครองบอลได้เขาคือผู้รักษาประตูที่สามารถอ่านเกมเปิดเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเขารู้ว่าเพื่อนร่วมทีมยืนอยู่ตรงไหนเป้าหมายในแดนกลางที่เขาทำได้ออกบอลให้บาเรราออกบอลให้ชนาโนกรูหรือกองหน้าของทีม ทำได้ดีมากๆนั่นคือบทสรุปคำชื่นชมจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเหมือนเป็นการติ๊กถูกเหมือนกันนะครับว่าเราได้เจอนายทวารที่ใช้เท้าได้ดีที่สุดคนหนึ่ง ในโลกหนังยุคปัจจุบันนี้ครับ สอบผ่าน จากการประเมินของเป๊ปและถ้าขมวดรวมกันครับมันก็ไม่น่าแปลกใจครับที่ทำให้เขามีข่าวอย่างหนาหูมากๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่รอวันบทสรุปอย่างเป็นทางการแค่นั้นเอง เพราะ ErikTenHag ต้องการสร้างทีมของตัวเองครับและหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญก็คือการมีนายทวารที่ใช้เท้าเล่นฟุตบอลได้ดีแต่สำคัญครับเทนฮากกับโอนาน่าก็เคยทำงานร่วมกันที่อายักซ์อัมสเตอร์ดัมการปรับตัวสไตล์การเล่น หรือการตอบโจทย์ในเรื่องของแทคติกระบบต่างๆคงไม่ต้องเริ่มต้นจากหนึ่งครับแค่เห็นหน้าก็รู้มือกันแล้วรู้ใจกันแล้วหลังจากนี้ก็ต้องรอดูแหละครับว่าบทสรุปเมื่อถึงในวันที่ดีลเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการเหมือนเริ่มต้นยุคใหม่เหมือนกันครับแต่กับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่เข้ามาแทนดาบิด เด เคอา ซึ่งอยู่ยงคงกระพันมา 12 ปีกับทัพปีศาจแดงบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่เมื่อเลือกแล้ว ก็ต้องให้ความเชื่อมั่นและความมั่นใจสำหรับแฟนๆปีศาจแดงครับรอลุ้นรอติดตามกันได้ถ้าโอนาน่าเข้ามาเป็นนายทวารคนใหม่จริงๆเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ไหมหรือทำผลงานได้ดีอย่างที่เคยทำได้กับ InterMilan จริงๆหรือเปล่าน่าสนใจมากๆครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคิดเห็นไงบ้างกับว่าที่นายทวารคนใหม่คนนี้แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ